ล่าพยัคฆ์จอมอาคม แสงสุดท้ายของวันกำลังจะลับขอบฟ้าที่หมู่บ้านหนองน้ำใส หมู่บ้านเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยป่าใหญ่และขุนเขาที่ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีผีป่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เชน ชายหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆ กำลังนั่งลับมีดพร้าอยู่หน้าบ้านไม้เก่าๆของเขา พ่อของเขา พ่อคำ และแม่ของเขา แม่บัวกำลังช่วยกันจัดเตรียมอาหารเย็น กลิ่นแกงหน่อไม้หอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ ไอ้เชน พรุ่งนี้เอ็งต้องไปดูไร่มันหน่อยนะ พ่อคำพูดขึ้นขณะยกจานข้าวไปวางบนโต๊ะไม้ รู้สึกว่าฝูงหมูป่าจะเริ่มมาหากินใกล้ๆไร่เราแล้ว ครับพ่อ เชนตอบรับสั้นๆ พลางวางมีดลง พรุ่งนี้เช้าผมจะเข้าไปดูให้ครับ แม่บัวเดินมาลูบผมของลูกชายเบาๆ อย่าเข้าไปลึกนักนะลูก ช่วงนี้ในป่ามันเงียบผิดปกติ แม่ได้ยินเสียงชาวบ้านร่ำลือกันเรื่องเสือสมิง เชนหัวเราะ แม่ก็พูดไป ผมโตแล้วไม่ใช่เด็กๆสักหน่อย มันไม่เข้าใครออกใครหรอกลูก เมื่อเดือนก่อน ไอ้แดงลูกชายกำนันหายไปในป่า คนว่าโดนเสือสมิงคาบไปกิน คนเขาแค่ลือกันไปเองแหละแม่ เชนตอบอย่างไม่ใส่ใจ คงเดินหลงป่ามากกว่า หลังอาหารเย็นทุกคนเข้านอน ความเงียบสงัดเข้าปกคลุมหมู่บ้าน แต่แล้วความเงียบสงัดก็ถูกทำลายด้วยเสียงกรีดร้องที่ดังแว่วมาจากทางท้ายหมู่บ้าน เสียงนั้นสั้นมาก แต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ชาวบ้านบางส่วนเริ่มเปิดหน้าต่างออกมาดู แต่ไม่เห็นอะไรผิดปกติ ทุกคนจึงกลับไปนอนด้วยความสับสน เช้าวันรุ่งขึ้น ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏเมื่อครอบครัวของลุงทองหายไปทั้งบ้าน เหลือเพียงรอยเท้าขนาดใหญ่ของสัตว์ร้าย และคราบเลือดที่ติดอยู่บนพื้นดิน และแล้วความหวาดกลัวเรื่องเสือสมิงก็แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน หลายวันต่อมา เหตุการณ์ลักษณะเดียวกันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นบ้านของป้าสมจิต ชาวบ้านเริ่มตื่นตระหนก ทุกคนพยายามไม่เข้าใกล้ป่า และไม่เดินทางไปไหนมาไหนคนเดียว จนกระทั่งคืนหนึ่ง ความโชคร้ายก็มาเยือนครอบครัวของเชน พ่อของเขาออกไปดูแลคอกวัวนอกบ้านตามปกติ แต่แล้วก็มีเสียงร้องอย่างเจ็บปวดดังขึ้น เชนรีบวิ่งออกไปดูพร้อมกับแม่ แต่สิ่งที่เห็นคือร่างของพ่อที่กำลังถูกสัตว์ร้ายตัวมหึมากำลังลากเข้าสู่ความมืดมิด เชนพยายามคว้ามีดวิ่งไล่ตามไป แต่ไม่ทัน พ่อ พ่อ ปล่อยพ่อนะไอสัตว์นรก เชนตะโกนอย่างบ้าคลั่ง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากความมืดมิด มีเพียงเสียงโหยหวนของสัตว์ร้ายที่ดังแว่วเข้ามาในความมืดมิด พร้อมกับเสียงร้องของแม่ที่กอดเขาไว้แน่น ไม่นะลูก ไม่ต้องไปแล้ว แม่บัวร้องไห้ มันพาพ่อเราไปแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น มีเพียงรอยเท้าขนาดใหญ่ของสัตว์ร้าย และผ้าคาดหัวของพ่อที่ขาดวิ่นตกอยู่บนพื้นดิน เชนทรุดลงกับพื้น มองดูซากของสิ่งที่เหลืออยู่จากพ่อของเขา น้ำตาลูกผู้ชายไหลออกมาอย่างไม่อาจหักห้ามได้ แม่ มันต้องชดใช้ มันต้องตาย เชนกำมือแน่น มันต้องตาย หลังจากงานศพของพ่อที่จัดขึ้นแบบไม่มีศพ เชนตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะต้องตามล่าสัตว์ร้ายที่พรากชีวิตพ่อของเขาไป เขาได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงปู่พรหม พระเกจิอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านวิชาอาคม และคาถาอาคมต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในป่าลึก เชนจึงรวบรวมข้าวของแล้วออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ป่าลึกเพียงลำพัง โดยมีเพียงความแค้นเป็นเพื่อนนำทาง การเดินทางเต็มไปด้วยอุปสรรค เชนต้องเผชิญกับอันตรายจากสัตว์ป่า และความลึกลับของป่าที่ไร้ผู้คน ในที่สุดเขาก็มาถึงอาสมของหลวงปู่พรหม หลวงปู่พรหมเป็นชายชรา ผมขาวท่าทางใจดี แต่ดวงตานั้นเต็มไปด้วยความลึกลับ รู้แล้วว่าเอ็งมาด้วยเรื่องอะไร หลวงปู่พรหมพูดขึ้นเมื่อเห็นเชน ความแค้นมันทำให้ตาบอด และไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาหรอกนะไอ้หนุ่ม มันฆ่าพ่อผมครับ หลวงปู่ เชนพูดด้วยน้ำเสียงอันแข็งกร้าว ผมอยากจะฆ่ามันให้ตายคามือ ผมไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว นอกจากวิชาที่จะไปฆ่ามัน หลวงปู่พรหมมองเชนอย่างพิจารณา วิชาอาคมไม่ใช่ของเล่น มันมีคุณและโทษเหมือนดาบสองคม ถ้าเอ็งใช้มันเพื่อความแค้น เอ็งก็จะตกอยู่ในบ่วงกรรม ผมไม่กลัวครับ เชนยืนยัน ผมไม่สนเรื่องกรรมอะไรทั้งนั้น ผมแค้นจนจะบ้าอยู่แล้ว ผมต้องการแค่จะให้มันชดใช้ในสิ่งที่มันทำ หลวงปู่พรหมถอนหายใจ ถ้าอย่างนั้น เอ็งก็จงอยู่ที่นี่เสียเถอะ ข้าจะสอนวิชาให้เอ็ง แต่จำไว้นะว่ามันไม่ง่ายอย่างที่เอ็งคิด เชนเริ่มฝึกวิชาอาคมกับหลวงปู่พรหม ทั้งการท่องคาถา การทำสมาธิ และการฝึกวิชาคงกระพันชาตรี ทุกวันเชนต้องตื่นตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อทำสมาธิ และท่องคาถาที่หลวงปู่สอนให้ เขาต้องใช้ชีวิตอย่างสันโดษ และฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อที่จะควบคุมพลังวิชาอาคมให้ได้ตามที่ต้องการ จากหนุ่มชาวบ้านธรรมดา เชนค่อยๆ กลายเป็นนักล่าที่เต็มไปด้วยวิชาและทักษะ สองปีผ่านไป เชนกลับมาที่หมู่บ้านหนองน้ำใส ในตอนนี้ไม่มีใครจำเขาได้แล้ว เพราะเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทั้งรูปร่างที่กำยำ และแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและแข็งกร้าว หมู่บ้านที่เขาจากมาตอนนี้เงียบเหงาและรกร้าง ชาวบ้านที่เหลืออยู่ไม่กี่คน ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เสือสมิงได้เข้ามาในหมู่บ้านหลายครั้ง แล้วได้พรากชีวิตชาวบ้านไปอีกหลายคน รวมไปถึงแม่ของเขาด้วย เชนได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด น้ำตาที่เคยแห้งไปแล้วกลับไหลรินออกมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่ได้ร้องไห้เพราะความเศร้า แต่เป็นเพราะความแค้นที่แสนจะเผ็ดร้อน แม่ เชนกระซิบกับตัวเอง ผมจะแก้แค้นให้แม่กับพ่อและชาวบ้านทุกคนเอง เชนเริ่มแผนการล่าเสือสมิงโดยการเข้าไปสำรวจในป่า เขาพบว่าร่องรอยของเสือสมิงอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก เชนเลือกที่จะปีนขึ้นไปบนห้างไม้ที่ทำขึ้นบนต้นไม้สูงจากพื้นดินหลายสิบเมตร ซึ่งเป็นที่ที่เขาจะสามารถเฝ้ารอคอยและสังหารเสือสมิงได้อย่างปลอดภัยกว่าการเผชิญหน้าบนพื้นดิน เมื่อเขาปีนขึ้นไปนั่งบนห้างไม้ เขาก็ตั้งจิตท่องคาถาและรอคอย ไม่นานนัก ความเงียบสงัดของป่าก็ถูกทำลายด้วยเสียงฝีเท้าที่ดังเข้ามาใกล้ เชนเตรียมอาวุธและตั้งจิตให้มั่น เขาได้ยินเสียงของสัตว์ที่เดินอยู่รอบๆห้าง แต่ยังไม่เห็นตัวมัน ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านล่าง เชน นั่นใช่แกไหมลูก เชนชะงัก เสียงนั้นเป็นเสียงที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี มันเป็นเสียงของแม่บัวผู้เป็นแม่ของเขาเอง แม่ เชนแทบจะตะโกนออกมา แต่เขาก็ยังคงสติได้พอจะไป แม่มาหาที่นี่ได้ยังไงครับ ลูกลงมาเถอะลูก แม่มาตามหาลูกนั่นแหละ แม่เป็นห่วงลูกนะ เชนมองลงไปด้านล่าง เขามองเห็นร่างของหญิงชราที่เหมือนแม่ของเขาอย่างกับแกะ ทุกรายละเอียด ทั้งเสื้อผ้า ผมเผา หรือแม้แต่รอยยิ้ม ลูกลงมาหาแม่เธอ เสียงแม่บัวยังคงเรียกเขาอยู่ ข้างล่างอากาศเย็นนะ เดี๋ยวมันจะไม่สบาย เชนกำลังจะปีนลงจากห้าง แต่แล้วภาพของพ่อและแม่ที่ถูกพรากไปก็แวบเข้ามาในหัวของเขาอย่างรวดเร็ว เขานึกถึงคำสอนของหลวงปู่พรหมที่บอกว่า เสือสมิงนั้นมันฉลาด มันแปลงกายเป็นคนที่เรารักเพื่อล่อให้เราตายใจ แล้วค่อยเข้าทำร้าย เชนชะงัก ร่างที่อยู่เบื้องล่างนั้นดูเหมือนแม่ของเขามากเกินไป แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงคำรามเบาๆในลำคอจากร่างนั้น ที่เขาแน่ใจว่าเป็นเสียงของสัตว์ร้าย ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ไม่ใช่แม่ เชนตะโกนอย่างกราดเกรี้ยว แกเป็นใครวะ ร่างของแม่บัวที่อยู่เบื้องล่างหัวเราะในลำคอ โธ่ไอ้ลูกโง่ แกจำแม่ของแกไม่ได้แล้วยังไง แม่ของฉันตายไปแล้ว เชนตะโกน แกไม่ใช่แม่ของฉัน แกคือเสือสมิง
ทันใดนั้น ร่างของแม่บัวก็เริ่มบิดเบี้ยว และเปลี่ยนรูปร่างอย่างช้าๆ กล้ามเนื้อของมันขยายใหญ่ขึ้น ขนสีเหลืองสลับดำค่อยๆงอกออกมาจากผิวหนัง เล็บของมันยาวและแหลมคม ดวงตาที่เคยอ่อนโยน เปลี่ยนเป็นดวงตาสีแดงฉานที่เต็มไปด้วยความกระหายเลือด ร่างนั้นค่อยๆกลายร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัว และเต็มไปด้วยความน่ากลัว แกมันฉลาดกว่าที่ข้าคิดนี่หว่าไอ้หนู เสือสมิงพูดด้วยเสียงคำราม แต่แกไม่มีวันหนีข้าพ้นหรอก เชนไม่รอช้า เขารีบตั้งสมาธิท่องคาถาที่หลวงปู่พรหมสอนให้ เขาดิ่งมีดอาคมที่พกมาออกมาชี้ไปที่เสือสมิง ไอสัตว์นรก แกไม่มีทางหนีฉันพ้นเหมือนกัน แกต้องตายคามือฉัน เฮ้อ จะทำอะไรข้าได้ไอเด็กน้อย อย่าคิดว่าวิชาที่ได้เรียนมาจะมาทำอะไรข้าได้ เชนไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาร่ายคาถาที่รุนแรงที่สุดที่ได้เรียนมาลงบนมีดอาคมของเขา แสงสีฟ้า อ่อนๆ เปล่งประกายออกจากปลายมีด เชนกระโดดลงจากห้างไม้ และพุ่งเข้าใส่เสือสมิงอย่างไม่คิดชีวิต พงไพรยามค่ำคืน กลายเป็นสนามรบ เสือสมิงเหวี่ยงกรงเล็บมหึมาเข้าใส่เชนอย่างบ้าคลั่ง ทว่าเชนก็ว่องไวยิ่งกว่าสายลม เขาวิ่งหลบหลีก หลีกเลี่ยงทุกการโจมตี ที่สามารถฉีกร่างคนให้ขาดเป็นชิ้นๆได้อย่างสบายๆ เสียงกรงเล็บครวญกับพื้นหินดังกึกก้อง พลังอาคมสีฟ้าอ่อนๆแผ่ออกมาจากร่างของเชนคอยปกป้องเขาไว้ แสงจากอาคมสว่างวาบครึ่งสลับกับแสงจันทร์ที่ลอดผ่านพุ่มไม้ลงมา การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนาน จนร่างกายของทั้งคู่เริ่มอ่อนล้า เสือสมิงที่พยายามโจมตีอย่างรวดเร็ว เริ่มเสียหลัก มันคำรามด้วยความเจ็บใจที่ไม่อาจจัดการเหยื่อตัวเล็กๆ ได้อย่างที่เคยทำ เชนฉวยโอกาสนั้น เขาพุ่งตัวไปข้างหน้า ร่างกายราวกับสายฟ้าฟาด และแทงมีดอาคมลงบนลำตัวของเสือสมิงอย่างสุดแรง อากเสือสมิงคำรามอย่างเจ็บปวด เลือดสีแดงฉานพุ่งออกมาจากบาดแผลของมัน เชนรีบชักมีดอาคมออกมาแล้วร่ายคาถาบทสุดท้ายเพื่อสังหารมันให้สิ้นซาก เสือสมิงล้มลงกับพื้น และค่อยๆกลายร่างกลับเป็นร่างมนุษย์ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่บนหน้าอกของร่างนั้นมีรอยตักรูปเสือสีดำที่บ่งบอกถึงพลังของเสือสมิง ในที่สุดแกก็ต้องตาย เชนมองดูร่างของสมิงที่กำลังสิ้นใจ แกต้องตายชดใช้ในสิ่งที่แกทำกับครอบครัวและชาวบ้านทุกคน ข้าไม่ได้อยากทำ ร่างของสมิงพูดขึ้นด้วยเสียงแหบพร่า ข้าถูกสาป เชนไม่สนใจคำพูดของมัน เขาได้ทำตามความแค้นที่สั่งสมมานานได้สำเร็จแล้ว เขาได้ล้างแค้นให้พ่อและแม่ได้สำเร็จแล้ว เขาได้ช่วยให้ชาวบ้านที่เหลืออยู่รอดจากสัตว์ร้ายได้สำเร็จแล้ว หลังจากวันนั้น เชนก็กลับไปใช้ชีวิตในป่าคนเดียวตามลำพัง เขาไม่กลับไปที่หมู่บ้านอีกเลย เขากลายเป็นตำนานของคนในหมู่บ้านในฐานะผู้ที่ล้างแค้นให้ชาวบ้านจากเสือสมิงได้สำเร็จ แต่เขาไม่เคยกลับไปหาใครเลย เพราะเขาคิดว่าความแค้นของเขานั้นเป็นดาบสองคมที่ได้ทำร้ายเขาไปแล้วเช่นกัน และการล้างแค้นก็ไม่ได้ทำให้ครอบครัวของเขากลับมามีชีวิตอีกครั้งได้เช่นกัน
เชนยังคงอยู่ในป่า อยู่ในที่ที่เขาได้ปลิดชีวิตของเสือสมิง ทุกๆวัน เขาจะไปนั่งที่ใต้ต้นไม้ที่เคยเป็นที่ตั้งของห้างไม้เพื่อเฝ้ารอ เขาไม่รู้ว่าเขากำลังรออะไรอยู่ แต่วันหนึ่ง เขาก็ได้เห็นนกตัวหนึ่งบินเข้ามาหาเขา นกตัวนั้นมีขนสีขาวบริสุทธิ์และดวงตาสีฟ้าอ่อน มันบินมาเกาะที่ไหล่ของเขา และจิกที่ใบหน้าของเขาอย่างอ่อนโยน ลูกชายของแม่ นกตัวนั้นพูดขึ้นด้วยเสียงอันไพเราะ ในที่สุดเจ้าก็ปลดลอยแม่จากพันธนาการของความแค้นได้แล้วนะ เชนเงยหน้าขึ้นมองดูนกตัวนั้นด้วยความแปลกใจ แม่ นั่นแม่เหรอครับ ใช่ละลูก ความแค้นได้ทำเปลี่ยนลูกให้เป็นเหมือนสัตว์ร้าย แต่ตอนนี้เจ้าได้ปลดลอยตัวตนที่ชั่วร้ายของเจ้าไปแล้ว เจ้าไม่ได้เป็นนักล่าอีกต่อไปแล้วนะ เชนกอดนกตัวนั้นไว้แน่น ผมขอโทษครับแม่ ผม ไม่เป็นไรแล้วลูก ลูกได้ทำในสิ่งที่ลูกต้องทำแล้ว ตอนนี้ลูกต้องไปจากที่นี่ ไปตั้งต้นชีวิตใหม่ อย่าให้ความแค้นที่ผ่านมาทำร้ายชีวิตของลูกต่อไป
หลังจากที่นกตัวนั้นบินจากไป เชนก็เริ่มเดินทางออกจากป่า เขามุ่งหน้าไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และใช้ชีวิตที่เหลือของเขาเพื่อที่จะสร้างความดีให้มากกว่าการแก้แค้นอีกครั้ง